สวัสดีครับ ผมนายรุจจิโรจน์ วีระวัฒนา วันนี้จะมาสาธิตการต่อวาล์วเร่งระบายลมครับ การต่อวาล์วเร่งระบายลมแบบกระบอกสูบทางเดียวนะครับ ต่อลมจากแหล่งจ่ายครับ เข้าสู่สวิตช์
เติ้ลลำบากตัวใหม่
ออกจากสวิตช์ครับ เข้าที่ตัวเร่งระบายลม
ๆนี่
ออกจากตัวเร่งระบายลมนะครับ เข้าสู่กระบอกสูบครับ
สะพานของห้าของอันนี้ต้องแบบ
ทำการทดลองครับ
เสียงดัง
ต่อไปจะเป็นการต่อแบบกระบอกสูบสองทางนะครับ ลมเข้าที่สวิตช์ครับ ออกจากสวิตช์ครับ ที่กระบอกสูบครับ
ดึงผมไหม
ออกจากสวิตช์เข้าที่วาล์วเร่งระบายลมครับ ออกจากวาล์วเร่งระบายลม เข้าที่กระบอกสูบครับ ทำการทดลองครับ ขอบคุณครับ